เฮ้ย มูลาด มูลาดมาแล้ว <laughs> มูลาดแวเลอร์ เฮ้ย เพนมาแล้ว ฉันจะมาบรรเลงเพลง มาบรรเลงเพลงให้พวกเองฟัง ข้าคือเพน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  <laughs> สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา Channel ครับผม นึกถึงกิจกรรมใหม่ ROV ให้นึกถึงช่องพี่ต่อด้วยนะครับผม ไปดูกันว่ามีกิจกรรมอะไร มันเพิ่งเข้ามาตอน 11 โมง แต่ว่าตอนเนี้ย พี่เพิ่งเห็นไง พี่ไม่คิดว่ากิจกรรมมันจะเข้า เพราะเมื่อคืนกิจกรรมมันก็เข้าไง เดี๋ยวพี่รีวิวกิจกรรมนี้ให้แล้วกันว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไง คุ้มหรือเปล่านะ น้องๆ อยู่ตรงหน้าน้องๆแล้ว กิจกรรมสงครามนักรบนะครับ ใครที่พลาด skin ไฮยาเตะสีเขียวไป พี่เรียกว่าไฮยาเตะสีเขียวแล้วกัน เห็นไหม อะไร skin แบบ ออกแบบเกาหลีเกาหลีหน่อย แล้วก็ skin ยอน Shadow Archer อันนี้เขาก็มาบ่อยอยู่นะ แต่พี่ต้องบอกเลยนะว่ากิจกรรมเนี้ย2 skin เนี้ยพี่มีแล้วน้องๆ เขาบอกว่าฟรีส่วนลด 2 ครั้งสูงสุดถึง 70% แล้วเขาจะให้เราสุ่มนะว่าจะได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ มี 50 40 60 70 พิเศษการันตี 2 skin ใน 6 ครั้ง <laughs> แต่จริงๆนะ ปกติกิจกรรมอื่นอะ skin มันจะมาดีกว่านี้ skin มันจะเป็นระดับสูงกว่านี้ไง แต่ว่า skin ของยอนกับไฮยาเตะเนี่ย เขาเคยเอามาลดราคาอยู่ประมาณ 300 กว่าคูปองอ่ะน้องๆ จริงๆ 300 กว่าคูปองจริงๆ แล้วก็เอามาให้เล่นกิจกรรมที่มันแบบ จะต้องหมดเกือบพันเลยเหรอ พี่ก็ไม่เข้าใจว่า มันจะต้องหมดเยอะขนาดนั้นจริงเหรอ เขาบอกว่าการันตีเลือก skin ได้ใน 6 ครั้งใช่ป่ะ การันตีอีก 2 skin ใน 6 ครั้งแรก ดูดิ แล้ว skin พวกนี้ต้องเป็น skin ระดับไม่สูงอ่ะ เริ่มต้นวันที่ 28 มิถุนายนนะ ก็คือวันนี้นะน้องๆ ถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ครับผม 28 29 30 ก็ประมาณ 9 วันนะ เฉลี่ยเนาะ ถ้าพี่คาดเดาไม่ผิดป้า เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าหน้าตากิจกรรมมันเป็นยังไงนะ ปุ๊บ เข้าไปดูเลยฮะ ก็ การขอยินยอมข้อมูลส่วนบุคคล โอเค ยินยอมไป อ่ะ แล้วเขาจะถาม ว่าเราแบบให้เราเลือก skin ไหนที่เรายังไม่มีอ่ะ น้องๆ ใช่ไหม อ่ะ skin ไหนเรายังไม่มี เราเอาอะไรดี เอาอะไรดีวะ กาลีต้มยำกุ้งหรือว่าเพนดี เอาเพนดีกว่านะ พี่ชอบเพน ปุ๊บ เลือกเพน อันนี้ก็เป็นรางวัล ใน 4 ครั้งที่การันตีใช่ไหม ก็จะได้ ถ้าสุ่มทั้งหมด 4 ครั้งการันตีจะได้เพน แล้วก็ถ้าเราการันตีใน 6 ครั้งเราก็จะได้ จะเลือกเป็น คัมภีร์ขั้นสูง 20 หรือว่ามูหลาดก็เลือกเป็นมูหลาดแล้วกันเนาะ มันก็ไม่ใช่ skin ระดับสูงหรอก คือไอ้จริงๆมันเลือกอันอื่นได้ แต่ว่าพี่มีเกือบหมดแล้ว มันก็ขึ้นเป็นคัมภีร์ขึ้นมาให้ทดแทนเนาะ พี่เลือกเป็นเพนกับมูหลาดแล้วกัน ปุ๊บ โอเค เลือก2รางวัลนี้ หรือเปล่าที่เขาถาม เอา ถ่ายรูปมาหน่อยดิ แชะ กดยืนยันครับ ไป โอ้ ได้ลด 70% เลยนะ ถือว่า ค่อนข้างจะเยอะนะ แต่พี่ต้องบอกว่าพี่มีแล้วไง skin น่ะ ปึ๊บ มาอ่านกฎกันหน่อยไหม มาดู บางคนไม่รู้ อ๋อ นี่เป็นวิดีโอไฮไลท์ กฎของเขาก็คือเลือกรางวัลที่ต้องการเหมือนที่เราเลือกเมื่อกี้เนี่ย เราเลือกได้ใน4สุ่มการันตี4แล้วก็การันตี6เนาะ เมื่อกี้พี่เลือกแล้ว อ่ะ ไปเร็วๆ สามารถลดได้สูงสุดถึง 70% จะใช้ครั้งไหนก็ได้ 2 ครั้งเนาะ เราเลือกใช้ได้แค่2ครั้ง ก็พี่ได้ลดสูงสุดนะ ก็คือ 70 เมื่อกี้นี้เห็นไหม มันจะมี 40 50 60 และ 70 นะครับ พี่ก็รับมา 70 เมื่อกี้นี้ เห็นไหม แล้วก็การันตีรางวัลคุณ ที่คุณเลือกได้ภายใน 4-6 ครั้งเมื่อกี้นะ มันจะอยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเห็นไหมครับ ใช่ เลือกมาแล้ว กดปุ่มสีม่วงเพื่อลดราคาในการสุ่ม นะน้องๆ ถ้าน้องๆจะสุ่มแค่ 4 ครั้งน้องๆก็อยากได้แค่4 skin ใน 4 การันตีน้องๆก็ไปกดครั้งที่ 3 กับครั้งที่ 4 ไง มันก็จะถูกเนาะ โอเค ถ้าอยากได้ skin ที่ 6 น้องๆก็กดครั้งที่ 5 กับครั้งที่ 6 โอเคไหมเพราะมันใช้ได้ 2 ครั้งนะครับ พอจะเข้าใจใช่ไหม มันใช้ได้ 2 ครั้งแล้วก็หมดไปไงที่มันลดเมื่อกี้นี้ แล้วครั้งสุดท้ายนะ ของรางวัลจะถูกส่งไปที่กล่องจดหมายโปรดตรวจสอบพื้นที่ว่างก่อนเล่นกิจกรรม น้องๆไปเคลียร์ กล่องจดหมายให้เรียบร้อยนะ อย่าให้มันเต็ม เพราะบางทีของรางวัลมันส่งไม่ได้นะ แต่ถ้ามีปัญหาเขาก็ ติดต่อไปที่ support Garena ได้นะ ส่วนใหญ่อะมาดูกฎคร่าวๆ ก็เหมือนที่พี่อ่านไปเนี่ย เห็นไหม ผู้เล่นจะสามารถ เลือกของรางวัลได้ 2 ชิ้นก่อนเข้ามาเมื่อกี้เห็นไหมกิจกรรม 28 ถึงวันที่ 7 ก็ประมาณ9วันเนาะถึง 7 กรกฎาคมพี่อ่านเร็วๆนะ ส่วนลดสามารถใช้ได้ 2 ครั้ง ถ้าใช้แล้วจะไม่สามารถใช้ได้อีกเนาะ คูปอง จะสุ่มตามลำดับนะ เห็นไหมครั้งแรกก็จะสุ่ม 5 ครั้งที่ 2 19 ครั้งที่ 3 29 ครั้งที่ 4 39 เนาะ ครั้งที่ 5แต่มันก็ดูไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ว่ะ แต่ว่ารวมๆก็ถือว่าแพงเนาะลองรวมดูไหมเดี๋ยวพี่ลองรวมดูให้แล้วกันว่าถ้ามันไม่ลดราคามันจะรวมทั้งหมดเท่าไหร่ อาจจะเสียเวลานิดนึงแต่ว่าน้องๆจะได้รู้ไงว่าน้องๆจะเสียเท่าไหร่เนาะในการเล่นกิจกรรมนี้โอเค ครั้งแรก5เนาะอ่ะ5บวกไป5บวก19โอ้โหตัวก็เล็กเหลือเกินตาพี่ก็ไม่ค่อยดีบวก39อ่ะ บวก49อ่ะ บวก69อ่ะบวก6ถึง69แล้วนะ บวก89อ่ะ บวก129อ่ะ บวก149อ่ะโอเค บวก169อ่ะปรับโอ้โหครั้งสุดท้าย บวก199โอ้โหตกอยู่ประมาณ900อ่ะน้องๆถ้าไม่ลดราคานะ เอาจริงๆ แต่ถ้าเราอยากได้ใช่ไหมมันก็จะลดมันจะแพง2ครั้งสุดท้ายเห็นไหม109 169กับ199ใช่ไหมถ้าเราอยากได้ skin ไฮยาเตะหรือ skin ยอนอ่ะ น้องๆก็เอาไปลดครั้งสุดท้ายเห็นไหม ทั้งหมดกี่ครั้งนะ1 2 3 4 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้โห11ครั้งเลยเหรอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้ยต้องสุ่มถึง11ครั้งอ่ะน้องๆน้องๆก็ต้องไปใช้ครั้งที่9ใช่ป่ะ9แล้วก็10 11น้องๆก็ไปใช้ครั้งที่นั่นแหละ <laughs> พอจะเข้าใจใช่ไหม เนาะถ้าเราลองเล่นเต็มถ้าเราจะเอา skin ที่4ใช่ป่ะ5บวก19ใช่ไหม บวก29ใช่ไหม บวก39ก็จะอยู่ประมาณ92คูปองนะ ถ้าเราอยากจะได้ของรางวัลที่เขาการันตี4อันนี้เรายังไม่ลดราคานะน้องๆ โอเคเดี๋ยวเราจะบวกไปอีก2อันเนาะ49อ่ะบวก49ไปอีกบวก49อันนี้คือครั้งที่5แล้วก็ บวก69ไปครั้งที่6ก็จะอยู่210เนาะถ้าเราอยากได้2 skin สกินที่4กับ skin ที่6ที่เขาการันตีอันนี้คือยังไม่รวมลดราคานะน้องๆถ้าน้องๆอยากจะได้แค่เนี่ย ลดราคาได้อีกนะก็อยู่ที่เราจะได้ว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับน้องๆโอเคไหม โอเค มาโอเคเดี๋ยวพี่จะมาเล่นเป็นแนวทางให้ดูแล้วกันพี่จะไม่ลด ในตอนแรกเนาะเพราะว่าถ้าครั้งแรกลดเนี่ยมันก็จะใช้ได้แค่2ครั้งเนาะ5คูปองเหลือ1เองเห็นไหม พี่จะสุ่มให้ดูแล้วกันอ้าวไปคูปองพี่มีทั้งหมด869นะพี่สุ่มครั้งแรกไปก่อนปุ๊บ ยืนยันจะเล่นครั้งแรกปุ๊บ โอ้ได้รูน save ไว้หน่อย แชะ ครั้งที่2 19นะ พี่ยังไม่ใช้นะ19ตามที่เขาเคลมไว้เลยครั้งที่2 19เนาะ ไป มันก็มีโอกาสที่จะสุ่มได้ก่อนนะแต่ว่าเราก็ เขาเรียกว่า แล้วแต่ดวงอะแต่ส่วนใหญ่พี่ว่าเขาน่าจะล็อกนะ นั่นแหละ <laughs> เขาก็น่าจะล็อก อ่ะ เนี่ยน้องๆถ้าน้องๆเกิดอยากจะได้แค่ที่เขาการันตี4น้องๆก็ใช้ตอนนี้ได้เลยนะมันลดได้2ครั้งเห็นไหมจาก29เนี่ยก็จะเหลือแค่8คูปองเห็นไหม แต่พี่ยังไม่ไงเดี๋ยวพี่จะไปการันตี ตอนที่มันเป็นครั้งที่6แล้วกันพี่จะสุ่มถึงครั้งที่6เนาะเพราะว่าพี่มี skin ยอนกับไฮยาเตะละโอเคนะอ่ะพี่จะสุ่มอีก2ครั้งเพราะว่ายังครั้งที่3มันแค่29เนาะไปต่ออ้าว ครั้งที่3 29ยืนยัน ปึ๊บ ลูกแก้ว โอเค ครั้งที่4จะเสียแค่39อ๋อ มันก็ดูเหมือนถูกเหมือนกันเนาะ ก็ตามที่เขาเคลมไว้เนี่ยเห็นไหม ก็จะเสีย ครั้งที่1 5 19เนี่ยตามที่เขาเขียนไว้เลยเนี่ยไล่ไปมาครั้งที่3อ๋อ พี่สุ่มไป3ครั้งแล้วเนาะ คราวนี้เห็นไหมมันจะลดลงมาเป็นการันตี เพลนเนาะ อ่ะ39อ่ะพี่กดไปปุ๊บ39นะยืนยันไหม โอเคยืนยันไปปุ๊บ อ่ะมันการันตีแน่นอนล่ะมันได้ละเพลนมาอ่ะ โอเคพี่ได้ละเพลน เอาละน้องๆเหลืออีก2ครั้งนะ เห็นป่ะ เหลืออีก2ครั้ง การันตี เนี่ยตอนนี้ได้49ใช่ไหมเราก็มาใช้ลดตอนนี้เลย ก็จะเหลือแค่14เห็นป่ะน้องๆ เห็นไหมถ้าพี่ลด 70% น้องๆต้องดูด้วยนะว่าน้องๆลดได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ ความถูก แล้วก็ราคามันไม่เท่ากันเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันลดมันก็แต่ว่ามันก็คงไม่แตกต่างกันมากหรอกบางคนอาจจะได้40 50หรือ60หรือบางคนอาจจะได้70 70เหมือนพี่ไง70 70มึงเป็นคงจริงเหรอมึงคุ้มไม่ชักอาต่อ <laughs> โอเค ถ้าไม่ลดเนี่ยมันจะอยู่ที่49เลยเนาะแต่ถ้าน้องๆเกิดอยากจะแบบได้ยอนหรือฮายาอย่างเงี้ยน้องๆก็ต้องเล่นไปอีกจนแบบเหลือ2ครั้งสุดท้ายพี่ว่ามันการันตีมันล็อกแน่นอนอ่ะเอาไว้ใช้2ครั้งสุดท้ายครั้งที่10กับ11นะ มันก็อาจจะถูกก็ได้นะโอเคเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มต่อแล้วกัน สุ่มต่อเนาะพี่ลดเลยเพราะว่าพี่จะเอาแค่รางวัลการันตีที่6เนาะพี่ก็จะลดสุ่มไปการันตี14นี่เขาจะถามว่าแน่ใจไหมที่จะใช้การลดครั้งแรกเนี่ย 70% เนี่ย มันจะเหลือ14นะโอเคยืนยันเพราะพี่จะเอาแค่รางวัลนี้ไงปุ๊บ ได้เพชร มึงไม่ให้คัมภีร์กูบ้างเลย ถ้าให้คัมภีร์กันสูงมาก็ยังดีเอาละ ครั้งสุดท้ายละที่เขาจะการันตีรางวัลที่6เนาะถ้าเราไม่ใช้ส่วนลดก็จะ69คูปองแต่ถ้าใช้ส่วนลดก็จะเหลือแค่20คูปองนะน้องๆ โอเคไหม ใช้ด้วยดิเพราะว่าพี่จะเอาแค่6เนาะ ยืนยันขอแคปรูปไว้หน่อยนะเอาไว้ลงให้คนดูโอเคครับ เรายืนยันไหมที่จะใช้70เหลือแค่20ใช้ดิครับโอเค ก็การันตีมาก็ได้ skin มูลาดมานะ มันอาจจะดูไม่ค่อยแพงมากมาย แต่ก็มาเล่นเป็นแนวทางให้น้องๆดูไง ก็ถือว่าพี่เสียไป เท่าไหร่วะ ตอนที่ใช้ส่วนลดอะรวมๆเมื่อกี้พี่มี800กว่าคูปองพี่เหลือ700กว่าพี่ก็เสียไปประมาณ100กว่าคูปองพี่ได้มา2 skin เนาะ แต่ถ้าน้องๆอยากจะเล่นต่อไปอะ น้องๆก็ต้องสุ่มไปอีกกี่ครั้งลองดู ตอนนี้พี่สุ่มมา6ใช่ป่ะนี่เหลือ6นี่7 8 9 10 11น้องๆก็ต้องสุ่มอีก5ครั้ง ใช่ป่ะถึงจะได้ skin มันก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆตามที่เขาบอกไว้เห็นไหม เห็นไหม89ละ89 129 149 169 199นั่นแหละพี่ว่าถ้าน้องๆอยากได้นะแต่จริงใจจริงพี่เลยนะอยากให้น้องๆรอเดี๋ยวมันก็กลับมาลดราคาอีกพี่ว่ามัน ดูแพงเกินไปอ่ะ skin มันมาลด300กว่าคูปองอ่ะ2 skin นี่เลย มันแบบ ตากใจนะ เนี่ยพี่ก็มาเล่นเป็นแนวทางให้น้องๆดูแล้วอ่ะ ช่องพี่ก็ไม่มีคนสนับสนุนหรอกนะพี่ก็สนับสนุนกันเองอ่ะกับพี่กับแฟนพี่อ่ะกับผบ.อ่ะ ถ้าน้องๆเห็นแบบเห็นใจอยากให้พี่ทำคลิปไปต่อไปนานๆนะน้องๆก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ ดูคลิปพี่แล้วก็ไม่ต้องข้ามโฆษณาเนาะดูผ่านไปอีกไม่กี่วิเองอ่ะ แล้วพี่ก็ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปไง มันก็เหมือนเป็นเศษกำลังใจที่น้องๆให้พี่มานะ แต่จริงๆน้องๆอาจจะให้เต็มร้อยก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกว่าเศษกำลังใจขอโทษ เรียกว่าเศษนิดๆหน่อยๆของเศษเหรียญที่จะรวมมาเนาะ แต่ก็เราก็ดูถูกไม่ได้นะว่าเงินแต่ละนิดแต่ละหน่อยรวมกันมันก็เป็น1บาทอะเนาะ1บาทมันก็มีค่าเนาะ คลิปนึงอะน้องๆดูอะอาจจะได้แบบ ไม่ถึง10บาทอะไรเงี้ย แต่ว่ารวมๆกันอะมันก็ครบ100เนาะ ถ้าขาดบาทหนึ่งมันก็มี99ของราคา100ถ้าน้องๆขาดบาทหนึ่งน้องก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีเนาะ เงิน1บาทมันก็มีค่าน้องๆ พี่ก็ขอบคุณถ้าน้องๆแบบอยากสนับสนุนพี่นะ พี่ก็พูดเยอะไปหน่อย แต่การที่พี่พูดเยอะ บางทีมันก็เป็นการรีวิวให้น้องๆได้รู้นะว่ากิจกรรมนี้มันเล่นยังไงนะครับ โอเค แนวทาง เดี๋ยวท้ายคลิปพี่พาไปดู skin ยอนกับ skin ฮายาแล้วกันว่ามันสวยเหมาะที่จะแบบเสียเงินแบบเยอะที่พี่คำนวณให้ดูตอนแรกไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปรับของกันก่อนแล้วกันไป ที่คลังนะ โอเคครับน้องๆ เรามารับของกันนะ เมื่อกี้พี่ก่อนเล่นกิจกรรมพี่มีอยู่869คูปองเนาะ ตอนนี้พี่เหลืออยู่743คูปอง พี่ใช้คูปองไปทั้งหมดแค่126คูปองเอง แล้วพี่ก็ได้ของมาเนี่ยเยอะแยะเลย เดี๋ยวมาดูกันบ้างได้อะไรบ้าง มูราด เฮ้ย มูราด มูราดมาแล้ว <laughs> มูราดแวเลอร์ ถึงมันจะเป็นมูราดที่มันไม่แพงมาก แต่ก็ถือว่าวันนี้พี่ก็ได้ skin เพิ่มมาเนาะ เป็น skin เพิ่มมาแล้วกัน พี่ก็ยังไม่มีแหละ บางคนอาจจะเห็นมันไม่แพงเนาะ แต่ว่าพี่ก็ได้มารีวิวกิจกรรมให้น้องๆดูอ่ะ พี่ก็ถือว่าพี่คุ้มนะ ก็รับเพชรมา25เฮ้ย เพนมาแล้ว ฉันจะมาบรรเลงเพลง มาบรรเลงเพลงให้พวกเองฟัง ข้าคือเพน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  <laughs> อะไรของมึง <laughs> เพี้ยนชิบหาย โอเค <laughs> อวดเพื่อนไป เฮ้ย ก็ถือว่า skin นี้มันสวยนะ ก็ skin ของเพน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  <laughs> พี่แคปรูปไปหน่อย เดี๋ยวพี่ต้องเอาไปลงในอีกหลายที่ไง โอเค ได้ลูกแก้วมาด้วยอุ้ยคุ้มมาก คุ้มมาก <laughs> ลูกตั้งกี่คูปอง โอ้ หินเลื่อนขั้นบัตเตอร์ไฟ เก็บไว้สะสมไปเรื่อยๆนะ แล้วก็อะไรอ่ะ กล่องรูน โอเค 5,000 เชียว โอเคครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูรีวิวท้ายคลิปเนาะ พี่เสียไปทั้งหมด 126 คูปอง พี่ได้มา2 skin พี่ก็ถือว่าพี่โอเคนะ สำหรับพี่นะ ใครจะว่ามันเป็น skin แจกหรือ skin อะไรก็ช่างเถอะ พี่ยังไม่มีอ่ะ พี่ก็ดีใจแล้วแหละ <laughs> โอ้ยย้ำใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวไปดูรีวิวท้ายคลิปนะครับ skin ของยอนและ skin ของฮายาตุไป โอเคครับน้องๆเรามาดู skin ที่อยู่ในกิจกรรมนี้กันเนาะ โอเค2 skin เลยมีทั้งยอนและก็ skin ฮายาเตะก็ถือว่าเป็น skin สายเขียวนะดูดิ สีเหมือนกันเลย เรามาดูเห็นไหม ขนาดเขาเรียกว่าเรดาร์มันขึ้นยังขึ้นเป็นสีเขียวๆเลยเนาะถ้าเราอยู่ตรงหญ้านี่เราอาจจะมองไม่เห็นแต่ถ้าไปอยู่ตรงสีอื่นอ่ะมันก็ขึ้นมานิดนึงเป็นเรดาร์เป็นสีเขียวๆแบบเนี้ย การปาโจมตีปกติจะเป็นแบบนี้ฟึบเป็นดาวกระจายสีเขียวๆนะ พี่ว่าโมเดลมันสวยแต่ว่า ทุก skill มันอ่ะมันเป็นสีเขียวหมดเลยมันดูกลืนไปอ่ะมันดูกลืนไปแต่บางคนอาจจะชอบสายเขียวไง นี่ไงปลาอันนี้ปลาปกติ skill แรกจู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  จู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 เห็นไหม จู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 เอ้ยมันปลาเหมือนแบบเป็นดาวกระจายเป็นแบบ ป๊อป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 นะดาวกระจายแบบแปลกๆ skill 2เป็นการฟึบไปเห็นไหมฟึบ ฟึบแล้วก็มีแบบน้ำแตกกระจายป่ะหรือว่าเป็นใบไม้วะ <laughs> คุณดูผิดป่ะสามารถทะลุกำแพงได้นะน้องฟึบ ฟึบ มาดู ulti กันเลย ป๊อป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 โอ้ยก็ดู dark dark อยู่นะ ulti ป๊อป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 เอ้ยก็ดูสวยป๊อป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 เฮ้ย ป๊อปป๊อปโอ้โอ้มันเขียนอะไรอะตรงกลางปุ๊บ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 เอ้ยก็ถือว่าสวยป๊อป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  skill แรกป๊อปป๊อปป๊อป skill สอง skill สอง skill สอง ulti ป๊อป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 ท่า warp ไม่มีช่วงนี้พี่กำลังบ้าเล่นไฮยาเตะเนี่ยไม่มีท่า warp ครับผมป๊อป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  มาเรามาดูของยอนกันบ้าง ยอน มา นี่ยอนโอ้โหมาถึงปุ๊บยิงอันนั้นใส่เลยนี่มาดูยอนนะ skill แรกเห็นไหม นี่การยิงปกติของเขา วิ่งหนี creep ใหญ่เลยว่ะ ปั๊บนี่ skill แรกอะปั๊บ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 ออกแบบนี่ skill ulti นะที่เขาปล่อยมาเป็นวงๆเห็นไหม เป็นวงดำๆหน่อย นี่เขายิง Feel the Sun มา skill 2เห็นไหมเป็นดำๆ ปุ๊บ ก็ไม่มีอะไรหรอกเขาก็ไม่มีท่า warp เนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้สอง skin เนี้ยนะ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนมากมันเป็น limited สีส้มอ่ะน้องๆพี่ว่ามันขายแพงเกินราคาไปหน่อยนะจริงๆกิจกรรมแบบเนี้ยมันต้องเป็นแบบ skin ที่มันเป็น miracle หรืออะไรอย่างงี้ไง มันเอา skin limited สีส้มมาแบบ มาให้เล่นแบบนี้พี่ว่ามันแพงไปแล้วพี่รวมให้เมื่อกี้เนี้ยใช่ป่ะ เกือบพันเลยใช่ป่ะ900กว่าถ้าไม่มีส่วนลดใช่ป่ะ แต่ก็ลดไปก็น่าจะเหลือประมาณสัก600-700นะถ้าพี่คำนวณให้เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันน้องๆพี่ก็มารีวิวกิจกรรมให้น้องๆดูอย่าลืมนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วย กดติดตามถ้าชอบนะเผื่อพี่มา stream อ่ะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้มาเล่นด้วยกันนะครับโอเคคลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยเนาะ พูดเยอะพูดแยะเล่นกิจกรรมไม่ถึง10นาที เล่นกิจกรรมไม่ถึง2นาทีอ่ะมีคนคอมเมนต์พี่ไง คือถ้าไม่พูดเยอะอ่ะแล้วก็คุณจะได้ดูกิจกรรมหรือเปล่าล่ะครับที่ผมรีวิวนะจะได้รู้ไหมว่าเล่นยังไงคือทุกคนอ่ะมันก็บางคนกับเด็กๆน้อยบางเด็กบางคนก็ไม่เล่นกิจกรรมเขาก็อยากจะรู้รายละเอียดเนาะเราก็มารีวิวกิจกรรมให้เขาดู ถ้าคุณไม่ชอบ คุณก็กดผ่านไป คุณเคยดูแล้ว คุณผ่านไปไม่ชอบผมก็ไม่ต้องดูนะครับ โอเคไหม ชอบถึงจะติดตามนะครับ โอเคนะ ไม่ชอบก็ไม่รู้จะต้องติดตามทำไมเนาะ โอเคฮะ ไม่ยากเลย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องติดตามไม่ต้องดูนะครับ ก็ขอคนที่อยากดูจริงๆก็เข้ามาดูเนาะ จะได้ไม่ต้องแบบ รายงานอะไรไปเนาะ ไม่ต้องรายงานไม่ต้องตอบคอมเมนต์แย่ๆนะ ถ้าคุณจะมาคอมเมนต์แบบ แย่ๆ คุณก็ต้องยอมรับนะว่าคุณจะได้รับคำคอมเมนต์แย่ๆกลับไปเนาะ แต่ส่วนใหญ่พี่เดี๋ยวนี้พี่จะพยายามไม่โต้ตอบละ พี่รายงานไปดีกว่า โอเค สบายสบายสไตล์เราครับผม อยากได้สกินต้องลงมือเฮ็ด ดูแลสุขภาพด้วยนะน้องๆ เป็นห่วงน้องๆทุกคนเลย ไม่อยากให้ทุกคนเป็นโควิดหรือเป็นอะไรนะ โอเค บาย <laughs> หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์บ้างนะ พี่อาจจะพูดเยอะไปหน่อย บางทีพี่ก็งงว่ะ <laughs> พี่ก็งงตัวเองเหมือนกันอะบางทีพี่เกิดมาทำไมวะ <laughs> ไปละ